สวัสดีครับ บ่ายๆรถไฟไทย อยู่ที่ RB135 บ้านร้องอำเภองาวจังหวัดลำปาง เงียบๆแล้วนะครับเพื่อนๆผู้รับเหมา กลับบ้านกันหมดละ ที่ 20เนี่ยนะครับ 25นะครับ RB135 บ้านรอง อำเภองาวลำปางมีเสา 26 ต้นนะครับ 26 ต้น เงียบๆแล้วนะครับใกล้จะสิ้นปี ครับมีเวลาก็อัปเดตให้เพื่อนๆแฟนๆ FC ช่องรถไฟไทยนะครับ พามาเลาะ แถว RB135 นี่แหละ เงียบๆอะซาซา คน ผู้รับเหมา น่าจะกลับบ้านหมดแล้วนะครับ วันที่ 20 มากันหลายที่นะครับแต่ละคนก็มารวมกันอยู่ที่ พะเยา ใช้งาน รถไฟทางคู่นี่แหละนะครับ ได้ไป10ต้นนะครับ 3 เดือน ไวมากนะครับไวมากถือว่าไวมากมี26ต้นได้ไป10ต้นแล้ว ครับ ปีนี้ก็คงจะได้10ต้นนะครับ RB135 เพราะว่า คนงาน กลับบ้านหมดแล้วนะครับ ไม่คึกคักแล้วครับ คนผูกเหล็ก ไปกันหมดละ10ต้นนะครับได้10ต้น RB135 ก็ได้เกือบครึ่งแล้วนะครับเกือบครึ่งปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากัน ขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้ามา ให้การสนับสนุนแอดมิน 1,400 Subscribe ละ นะครับพยายาม นำเสนอ รถไฟทางคู่นี่แหละนะครับ วันนี้ก็มีไม่กี่งานนะครับ 2-3 งาน เริ่มซาซานะครับ ช่วงสัปดาห์แรก โอ้10 งาน 15 งาน วิ่งกันสุดเหนือสุดใต้เลย ยังมีงานเทอยู่นะครับเทอยู่ เทเบอร์ 18มีเทอยู่หัวเสาอยู่นะครับ9 20 21 22 23เสร็จไปละ เราอยู่กันเบอร์ 25นะครับ โทษนะครับ RB 135นะครับบ้านร้องอำเภองาวลำปาง เงียบสนิท ครับ ก็มีสเว <coughs> จอย เซา สบายสบายนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาติดตามครับ ช่องแอดมินเติบโตรวดเร็วนะครับ แอดมินพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆช่องรถไฟไทยนี่มันก็ได้สักสามเดือนกว่าๆนะครับ เพื่อนเข้ามา ให้กำลังใจ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามา ให้คำแนะนำ ติชมนะครับ หลากหลาย อาชีพหลากหลายความรู้นะครับก็แอดมินพยายาม รับฟัง แล้วก็ไปปรับปรุงนะครับ ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อช่องเรา จะได้มี มาตรฐาน เหมือนช่องใหญ่ๆครับนะครับ ก็สั่งไมค์มาเสียงไม่ชัดเพื่อนๆก็บอก ติดไมค์ซะหน่อยนะครับเพื่อ มันจะดีขึ้น นะครับก็ เพื่อนแนะนำก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นี่ครับพาเลาะ RB135 นะครับ ชมบรรยากาศ วันนี้เย็นนะครับวันนี้เย็น15องศานะครับแถว พะเยาแถวอำเภองาวนะครับเย็นมาก แต่บ่ายๆก็แบบนี้แหละแดดเปรี้ยง ครับ แล้วรถไฟก็ไปเชื่อมต่อ136นะครับ ข้ามเขาไป ข้ามดอยลูกนี้ไป RB136 ก็เสร็จหมดแล้วรอแขวนคานอย่างเดียวครับแขวนคานแขวนไนเดอร์ครับ ให้เพื่อนๆได้ ทราบข่าวสารนะครับ การสร้างรถไฟทางคู่ แอดมินพยายามอัปเดตทุกวัน สรุปปลายปีเดี๋ยวก็ไป ทำคลิป ให้เพื่อนๆชมนะครับ แต่ละจุดตั้งแต่งาวนะครับสถานีงาวไล่มาเลย ไปถึงภูกำยาว นะครับ สถานีพะเยาสถานีหน้ามอพะเยา เราต้อง พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่องเราโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณน้ำใจไมตรีจาก เพื่อนนะครับ นี่ครับ RB135 แอดมินมีรายได้แล้วนะครับเข้ามา 6-7 เหรียญแล้วนะครับจาก การสนับสนุนที่เพื่อนๆเข้ามาชมคลิป ของแอดมินนะครับ ดีใจนะครับดีใจมาก ก็ ขอบคุณ น้ำใจของเพื่อนๆนะครับ ใจมากๆนะครับ เราก็เสนอกันแบบนี้แหละคลิป สบายๆนะครับไม่มีดราม่าไม่ซีเรียสอะไรครับเป็นการ ก่อสร้าง นะครับก็สบายๆไม่ค่อยมีดราม่าเท่าไหร่นะครับ งานเริ่มน้อยแล้วนะครับเพื่อนๆงานเริ่มน้อยแล้ววันนี้ก็ 2-3 งาน ครับก็ไม่ได้ลงคลิปไปคลิปนึงนะครับ คนงานเงียบเหงาละไม่มีแล้วปลูกเหล็ก กลับกันหมดละ ครับวันที่ 20 วันนี้ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ สนับสนุนแอดมิน ช่องเรา เติบโตขึ้นเร็วมากแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆเราพยายาม จัดการ การนำเสนอคลิปให้ดียิ่งขึ้นครับ เพื่อความ บันเทิงแล้วก็สาระน่ารู้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราปิดจ็อบกันที่ RB 135นี่แหละนะครับเพราะว่า งานน้อยละนะครับงานน้อยละก็เบา กันหน่อยนะครับไม่ค่อยเหนื่อยนะครับไม่ค่อยเหนื่อยสบายๆ ครับชมวิวบรรยากาศ สักคลิป ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ครับโชคดีมีเงินใช้ จากใจแอดมินสวัสดีครับ